ก็โดนแบนเหรอ
โดนกันไซหมด ไอ้พวกเซ็ตโอ้
เนี่ย เออแล้วเป็นหัวกิวเว้ยหัวกิวอันดับสองไอ้รูป ผู้ชายใส่เสื้อสีขาวอ่ะ เสื้อยีน
มันต้องโดนอย่างเงี้ยมันต้องโดน ราคาเหรียญดาโก้เน่ามาแล้วเหลือ โคตรเละเทะเลย ผมเลย แต่ตอนแรกอะผมว่าชอบไปขุดแร่ดำไอ้แร่เหล็กอะไรวะโลหะทมิฬอ่ะ พอเหรียญราคามาเละขนาดนี้ผมไม่ขุดเลยผมซื้ออย่างเดียว28 บาทได้แสนหนึ่ง28
เปิดตัวเด็ก
บาทได้แสนหนึ่งไม่ต้องไปนั่งขุดไม่ต้องไปกังวลคนสบาย
เออ เออ
28 บาทได้แสนหนึ่ง
นี่เปิด นี่เปิดตัวเด็กสุดแล้วไงสี่จอได้จอละ 300,000วัน
เอาเหรอ
<laughs> ใช่
อ๋อ
ได้เหล็กใช้เวลา1,200,000อ่ะเข้าไอดีหลักอ่ะ
โหดเกิน พอขุดแล้วก็ไปขายแล้วก็เอาเหรียญโอนเหรียญใช่ไหม
ใช่ แล้วก็โอน